มันตายแล้วก็จริงเธอมันฟื้นชีวิตขึ้นมาอันนี้งูพิษนี่ค่ะ
Mamma, det är jättestor svamp.
นี่คือ อ๋อมันกินไม่ได้หรอกลูกอันนั้นอ่ะอันนี้คืองูพิษนะคะนี่ซิกแซกนะคะงูสีทองลายซิกแซกขันมันมาเอิงแต่ว่ามันตาย
Mamma.
มันตายแล้วล่ะค่ะ
Mamma.
ครับ
Kolla in här.
เออไม่เอาหรอกจะเอาไปทำไมล่ะมึงจะเอาไปพัดเพชรบ่มันมียานอีหยังเลยเพิ่นนี่นะที่จับยังสิไปจับงูอยู่ค่ะอันนี้ค่ะใหญ่นี่คือถือว่าตัวใหญ่แล้วนะคะนี่คือตัวใหญ่นี่ตัวนี้ประมาณฟุตหนึ่งค่ะฟุตนิดๆนะคะบ่ต้องไปว่ามันไหมบิ๊กจ้องใกล้เลยปั๊บเบิ่งดูค่ะอันตายได้ประมาณ 2-3 มือแล้วค่ะงูตัวนี้ถูกรถเหยียบตายถอยลูกถอยไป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 ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกลูกทางใครทางมันลูก
Mamma.
เออไปไปไปเดินไปเดินนนวิ่งวิ่งพี่เพชรไปนนแล้วไป
Nej.
อันยังไม่จบกับงูอยู่เป็นบาปั๊บปล่อยเขาฮะไม่ต้องมาฮะอะไรจะอยู่กับมันเหรอจะเอาไปไหน
Kolla inna här.
อีหยังก็
Inna här.
อันจะเอามันเพิ่นบอกจะเอางูใส่ในกระป๋องแม่ใช่ไหมโอ้ยไผ่ผ้าวาเหรอคะเบิ้งเพิ่นสิเก็บงูเบิ้งสิเพิ่นสิเอาไปพัดเพชรคือจังไหนคะบอกให้เอางูบอกให้แม่เอางูใส่กระป๋องเมืองเฮือนน้ำบ่ต้องไปยิงมันไปเดิน bye bye ก่อน bye bye อุ่นมาก่อนยานี่บ่มียาเด้ปั๊บถอยไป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 อ่ะงั้นแม่ไปกันมาละมันมียานอีหยังค่ะไอ้ไปเดินเดิน